การที่ชอบทำแต่เรื่องง่ายๆ แต่เพิกเฉยต่อเรื่องยากๆ คือต้นแบบในการผัดวันประกันพรุ่ง คุณลองนึกดูนะครับ ว่าใน1วันของเรานั้นมีเพียงแค่ 24 ชั่วโมง ถ้าต้องเสียเวลาไปกับการไม่ยอมทำงานยากๆที่สำคัญ แล้วเลื่อนงานนั้นออกไปเรื่อยๆ งานนั้นจะเสร็จได้อย่างไร แล้วตัวคุณจะประสบความสำเร็จได้อย่างไรกันครับ Smart Life by 9แหมบ ในคลิปนี้ผมจะบอก 9 กลยุทธ์ในการเลิกนิสัยผัดวันประกันพรุ่งให้กับทุกคน ทุกคนลองนึกภาพดูนะครับ ว่ามันจะดีแค่ไหน ถ้าตัวเรานั้นเลิกนิสัยหลีกเลี่ยงงานที่ยาก เลิกผัดผ่อนงานนั้นออกไป แล้วหันหน้าเข้าสู้ สะสางมัน ชีวิตของคุณจะเติบโตขึ้นได้ดีขนาดไหน โดยในเนื้อหาของคลิปนี้นั้น ผมได้รวบรวมมาจากหนังสือ Do the Hard Thing First ของคุณ Scott Allan ตามหน้าปกคลิปเลยครับ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ถ้าทุกคนพร้อมที่จะเลิกนิสัยผัดวันประกันพรุ่งกันแล้ว เรามาเริ่มกันเลยครับ ก่อนอื่นในข้อที่ 1 นี้ ทุกคนจะต้องรู้จักกฎ 80-20 กันก่อนนะครับ กฎ 80/20 นี้ถูกเผยแพร่ครั้งแรกโดยคุณวิลเฟรโด พาเรโต นักเศรษฐศาสตร์ชาวอิตาลีครับ ซึ่งกฎ 80-20 นี้มีความสำคัญมากในการคัดกรองงานที่ต้องทำในแต่ละวันของคุณ ลองนึกภาพดูนะครับ ทุกคนมีเวลาเท่าไหร่ใน 1 วันครับ แน่นอนครับว่าทุกคนมีเวลา 24 ชั่วโมงเท่ากัน จริงไหมครับ ใช้นอน 8 ชั่วโมง กินอีก 1 ชั่วโมง ทำงาน 8-10 ชั่วโมง ส่วนอีก 4-5 ชั่วโมงที่เหลือของคุณนั้น คุณอาจใช้มันในการพักผ่อน หรือใช้ได้ตามอิสระเลยครับ แต่ถ้าคุณอยากจะใช้เวลาใน 1 วันของคุณนั้นทำงานอย่างคุ้มค่า ก็ให้คุณศึกษาและทำตามกฎ 80-20 นี้ดูครับ แล้วเจ้ากฎ 80-20 นี้มันเกี่ยวยังไงกับนิสัยผัดวันประกันพรุ่งกันแน่ ที่มันเกี่ยวกันก็เพราะว่า คนที่มีนิสัยผัดวันประกันพรุ่งนั้น มักจะมีพฤติกรรมหลีกเลี่ยงงานที่ยาก หลีกเลี่ยงงานที่สำคัญ แล้วมักทำตัวให้ยุ่งอยู่กับงานที่ง่ายๆ แล้วเขาสบายใจที่จะทำอยู่ตลอดเวลา ในเมื่อเขาสบายใจที่จะทำก็ทำมันไม่เสร็จสักที เราจึงต้องเอากฎ 80-20 นี้ มาคัดกรองให้คุณเห็นว่าในแต่ละวันนั้น งานที่คุณต้องทำงานไหนกันแน่เป็นงานที่สำคัญจริงๆครับ ถ้านำกฎนี้มาใช้ก็คือ เราควรใส่ใจและจดจ่ออยู่กับงานเพียง 20% ที่จะสร้างผลลัพธ์ 80% ให้กับชีวิตของคุณ พูดง่ายๆก็คือ มีงานเพียงไม่กี่งานเท่านั้นครับ ที่ให้ผลลัพธ์ที่จับต้องได้สำหรับการทำให้ชีวิตคุณนั้นดีขึ้น คุณลองพิจารณาดูครับว่า งานไหนที่ทำให้คุณมีความสุขที่สุด นำมาซึ่งความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ที่สุด และช่วยผลักดันให้ตัวคุณกลายเป็นตัวคุณในแบบที่ดีที่สุด ถ้าคุณมีงานแบบนี้อยู่ในลิสต์ของคุณ ให้คุณรีบหยิบงานนั้นออกมาทำและจดจ่อกับมันครับ เพราะว่างานนั้นจะเป็นงาน 20% ที่ให้ผลลัพธ์ 80% กับชีวิตคุณนั่นเอง ขอให้ทุกคนตระหนักเอาไว้เสมอนะครับว่า สิ่งสำคัญในการทำงานให้เสร็จนั้น ไม่ใช่จำนวนชั่วโมงในการทำงาน แต่มันคือคุณภาพในการทำงานต่างหาก กลยุทธ์ที่ 2 ฝึกสมองให้ยับยั้งความคิดชั่วแล่นที่เกิดขึ้นอย่างฉับพลัน ผมเชื่อว่าทุกคนเคยเป็นแบบนี้ครับ เมื่อคุณกำลังทำงานบางอย่างอย่างมีสมาธิแล้วอยู่ในภาวะลื่นไหล แต่ทำไปได้เพียงแค่ครึ่งทาง จู่ๆก็มีความคิดบางอย่างผุดขึ้นมาในหัวของคุณ มันกระซิบข้างหูคุณว่า พักกันหน่อยดีกว่านะ แล้วคุณก็พักจริงๆครับ โดยความคิดนั้นคุณตั้งใจที่จะพักเพียงแค่10นาที แต่แล้วพอคุณรู้ตัวอีกที คุณก็ได้หยุดพักนั่งเล่นไปแล้วถึง1ชั่วโมง โดยการนั่งไถโซเชียลมีเดีย ฟังเพลง หรือหาข้อมูลนักแสดงที่คุณชื่นชอบ นี่เป็นเหตุการณ์ที่ทุกคนมักจะประสบพบเจอบ่อยๆ จริงไหมครับ แล้วมันก็เป็นปัญหาหลักที่ทำให้คุณทำงานที่ค้างอยู่ไม่เสร็จสักที แล้วคุณก็เลือกผัดผ่อนมันออกไปเรื่อยๆ ความคิดชั่วแล่นนั้น เปรียบเสมือนกับข้อต่อของโซ่ที่มาร้อยเรียงต่อเข้าด้วยกัน และกระชับแน่นขึ้นตามกาลเวลา และมันจึงเป็นเหตุผลที่นักผัดวันประกันพรุ่งนั้นชอบทำหลายๆสิ่งพร้อมๆกัน แต่การทำแบบนี้เหมือนเป็นการสั่งให้สมองของคุณทำงานแบบผิดๆ เพราะคุณทำงานด้วยความไม่มีสมาธิ ไม่จดจ่อ โดยการสลับจากงานหนึ่ง ไปทำอีกงานหนึ่งทุกๆ5นาทีเมื่อคุณรู้สึกเบื่อ ส่วนวิธีแก้ไขที่ผมจะแนะนำนั้นก็คือ สิ่งที่เรียกว่าการเตะถ่วงเวลาเล็กน้อย ก่อนที่จะทำตามความคิดที่ผุดขึ้นมานั่นเองครับ เช่น ถ้าคุณต้องการหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดูข้อความที่แจ้งเตือน ขณะที่คุณทำงานอยู่ ก็ให้คุณนับ 1 2 3 4 ถึง 5 ก่อน ค่อยหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดูข้อความนั้น หรือถ้าคุณต้องการที่จะเปลี่ยนไปดูแท็บอื่นบนคอมพิวเตอร์ เพราะคุณได้เปิดแท็บเบราว์เซอร์ทิ้งเอาไว้ 10 กว่าแท็บ ก็ให้คุณนับ 1-5 ก่อน จากนั้นคุณก็ค่อยเปิดแท็บที่คุณต้องการ วิธีการนี้จะช่วยให้คุณมีสติ ก่อนที่จะสลับไปทำอะไรก็ตามที่ไม่ใช่งานที่สำคัญของคุณจริงๆ จนคุณต้องสูญเสียโฟลว์หรือสมาธิในขณะนั้นไป เมื่อคุณฝึกการรู้สึกตัวแบบนี้ไปเรื่อยๆ ฝึกบ่อยๆ คุณจะเริ่มรู้ทันความคิดชั่วแล่นเหล่านี้ แล้วความคิดเหล่านี้ก็จะค่อยๆลดน้อยลงไปเอง เทคนิคที่ 3 จะเป็นเทคนิคในการลงมือทำนะครับ ให้คุณทำรายการสิ่งที่ต้องทำให้เสร็จในแต่ละวัน มีประโยคนึงที่บอกว่า ไม่มีอะไรทำลายคุณลักษณะนิสัยของคนคนหนึ่ง ได้มากไปกว่างานที่เสร็จแค่ครึ่งๆกลางๆอีกแล้ว ที่ผมแนะนำให้คุณเขียนรายการสิ่งที่จะต้องทำให้เสร็จนั้น ความสำคัญของมันคือแบบนี้ครับ โดยปกติแล้ว นักผัดวันประกันพรุ่งนั้น จะชอบคิดรายการหรือชอบวางแผนในหัวเยอะแยะมากมายเต็มไปหมด เพื่อให้ตัวเองนั้นรู้สึกว่าดูยุ่งอยู่ตลอดเวลา แต่สุดท้ายแล้ว ไอ้รายการที่อยู่บนหัวเหล่านั้น ก็ไม่มีอะไรที่เสร็จเป็นชิ้นเป็นอันสักอย่าง เพราะอะไรครับ ก็เพราะว่านักผัดวันประกันพรุ่งเหล่านี้ ต่อให้เขาจะดูยุ่งอยู่ตลอดเวลา ยุ่งอยู่ทั้งวันก็จริง แต่เขามักจะยุ่งอยู่กับงานที่ไม่สำคัญ แต่เขาคิดว่ามันเป็นงานที่เขาอยากทำไงครับ เมื่อคุณรู้เช่นนี้แล้ว ถ้าคุณอยากตั้งใจจะเลิกพฤติกรรมผัดวันประกันพรุ่งพวกนี้ คุณก็จะต้องเริ่มจากการมองทุกอย่างให้กระจ่างชัดก่อน ว่าคุณมีงานอะไรที่คุณนั้นซุกซ่อนอยู่เอาไว้จนคุณลืมไปแล้วบ้าง โดยการทำตามวิธีนี้ครับ ให้คุณนึกถึงงานยากๆ ที่คุณพยายามหลีกเลี่ยงมาโดยตลอด เช่น การจดบันทึกรายรับรายจ่าย การออกกำลังกาย หรือการจัดระเบียบห้องนอน เป็นต้น ให้คุณจด 5 สิ่งแรกที่ผุดขึ้นมาในหัวของคุณ โดยอาจจะเป็นโปรเจกต์ที่ยังไม่ได้เริ่มทำเลย หรือทำไปบ้างแล้ว แต่ก็เกิดการล้มเลิกกลางคันขึ้นมา เมื่อได้ 5 ข้อแล้ว ก็ใช้เวลาอีก 5 นาที จดสิ่งที่คุณคิดว่าจำเป็นจะต้องทำ ซึ่งมันจะเป็นอะไรก็ได้ครับ ถ้าคุณจำเป็นจะต้องจัดระเบียบหน้าจอคอมพิวเตอร์ คุณก็จดมันลงไป หรือในตู้หนังสือของคุณมีหนังสือที่คุณไม่ได้แตะมาเป็นปีๆ ก็จดสิ่งเหล่านี้ลงไปด้วยครับ การทำสิ่งพวกนี้เปรียบเสมือนการระดมความคิด เพราะถ้าคุณไม่ list มันออกมา คุณก็จะลืมมันไปในที่สุด ดังนั้นให้คุณจดออกมา เพื่อให้คุณมองเห็นได้ชัดว่ามีอะไรหรือเป้าหมายไหน ที่คุณซุกซ่อนอยู่ หรือคุณหลงลืมไปแล้วบ้าง ประเด็นสำคัญของวิธีการนี้คือ อย่าจดเกิน 10 อย่างครับ และจดยิ่งสั้นเท่าไหร่ยิ่งดี เพราะมันจะต้องไม่ทำให้เรารู้สึกว่างานมันล้นมือจนเกินไป หรือตัวเลือกมีมากเกินไปจนเราไม่อยากทำ กลยุทธ์ที่ 4 คือ ตัดสินใจทำตอนนี้เลย เมื่อคุณได้รายการที่คุณเขียนขึ้นมาแล้ว ทีนี้เราก็มาเข้าข้อที่ 4 กันเลยครับ ข้อที่ 4 คือการตัดสินใจทำตอนนี้เลย มีคำกล่าวว่า ถ้ามีกระต่ายอยู่ 9 ตัว แล้วคุณอยากจะจับได้สัก1ตัว ก็ให้จดจ่อกับกระต่ายเพียงแค่ตัวเดียว ดังนั้น ให้คุณพิจารณารายการที่คุณเขียนขึ้นมาก่อนหน้านี้ แล้วตัดทอนรายการที่ไม่ได้สำคัญที่สุดออกไป จนเหลือรายการที่สำคัญที่สุดเพียง 5 รายการเท่านั้น และ 5 รายการนี้จะให้ดีคุณจะต้องเริ่มทำวันนี้ได้เลย เพราะถ้าคุณต้องใช้เวลานานมากเกินไปกว่าคุณจะเริ่มทำ คุณอาจจะยอมแพ้และล้มเลิกไปก่อนก็ได้ เพราะฉะนั้นให้คุณเลือกสิ่งที่สามารถทำสำเร็จได้ภายใน 10 นาทีครับ ถ้าในรายการของคุณมีงานแบบนี้อยู่ งานแบบนี้จะเปรียบเสมือนชัยชนะเล็กๆของคุณในวันนี้ สิ่งนี้สำคัญมากนะครับ ชัยชนะเล็กๆนั้นสามารถเพิ่มกำลังใจให้กับคุณในการทำงานใหญ่ๆให้สำเร็จได้ และสามารถทำได้อย่างต่อเนื่อง สรุปก็คือ ให้คุณลดจำนวนสิ่งที่ต้องทำให้เหลือน้อยที่สุด และต้องเริ่มลงมือทำเลย ถ้าหากว่าเริ่มแล้วล้มเหลว ก็ยังดีกว่าการไม่ได้เริ่มทำสักทีนะครับ กลยุทธ์ที่ 5 คือการจดลงกระดาษ มีงานวิจัยแสดงให้เห็นว่า การจดเป้าหมายลงในกระดาษนั้นจะช่วยเพิ่มความสำเร็จได้มากถึง 70% เพราะว่าการจดลงในกระดาษไม่เพียงแต่ช่วยกระตุ้นความจำทั่วไปเท่านั้น แต่การจดลงกระดาษนั้นยังช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของสมองอีกด้วย โดยช่วยให้คุณจดจ่อกับงานที่สำคัญตรงหน้า โดยที่ไม่ต้องเปลืองพลังงานสมองไปกับการจดจำทุกสิ่งอีก สมองจึงทำหน้าที่ประมวลผลได้อย่างเต็มที่ ดังนั้น การจดสิ่งต่างๆลงในกระดาษ จึงสามารถช่วยสมองจัดลำดับความสำคัญของสิ่งที่เราควรจดจ่อและลงมือทำได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ และต่อไปนี้คือ 3 ข้อดีของการจดสิ่งต่างๆลงในกระดาษครับ ข้อที่ 1 คือมันจะช่วยให้คุณรู้แน่ชัดว่า คุณตั้งใจจะทำอะไรกันแน่ การจดลงในกระดาษนั้น จะช่วยเชื่อมโยงข้อมูลและความรู้สึกของคุณเข้ากับงาน คุณจะสามารถจดจ่อและตั้งใจทำสิ่งเหล่านั้นได้ดีขึ้น เมื่อคุณจดสิ่งเหล่านั้นออกมา ข้อดีประการที่ 2 คือ มันจะช่วยให้คุณติดตามสิ่งที่ทำสำเร็จแล้วได้ การจดออกมาจะช่วยให้คุณรู้ว่า สิ่งที่คุณเคยผลัดมันออกไปนั้นสำเร็จไปแล้วกี่อย่าง การทำแบบนี้จะช่วยเพิ่มความรู้สึกสำเร็จ ซึ่งเป็นความรู้สึกที่ดี และเพิ่มกำลังใจให้กับตัวคุณเองครับ ข้อดีข้อที่ 3 คือ มันจะช่วยกระตุ้นให้คุณจดจ่อกับงานที่ทำ คุณจะจดจ่อได้นานขึ้น เมื่อคุณจดงานที่คุณกำลังทำอยู่แปะไว้ตรงหน้า คุณอาจจะเขียนมันลงบนกระดาษโพสต์อิทและแปะมันไว้บน iPad หรือหน้าจอคอมพิวเตอร์ เวลาคุณก้มลงไปดู คุณก็จะเห็นทันที ถ้าคุณไม่ได้กำลังทำงานที่จดลงไปนั้นอยู่ แปลว่าตอนนั้นคุณกำลังเสียสมาธิแล้วครับ กลยุทธ์ที่ 6 จัดสรรเวลา 5 นาทีเพื่อเริ่มทำ กลยุทธ์นี้ ให้คุณเริ่มจากการจัดตารางเวลาสั้นๆ สัก 5 นาที เอาไว้สำหรับงานง่ายๆ สักหนึ่งงาน วิธีนี้เป็นกลยุทธ์ที่เรียบง่ายที่สุดในการเริ่มทำงานทันทีครับ การกระทำง่ายๆเพียง 5 นาทีนี้ เปรียบเสมือนการผูกมัดตัวของคุณเอง เพื่อให้คุณตั้งใจจดจ่อกับการทำงานแรกของวันให้เสร็จสิ้น เป้าหมายของกลยุทธ์นี้ไม่ใช่สำหรับทำงานยากๆให้เสร็จนะครับ แต่มันจะเป็นการช่วยคุณผลักดัน ให้คุณเริ่มงานแรกของวันให้ได้ เราลองมาทบทวนวิธีการในการเริ่มลงมือทำกันดูนะครับ ข้อที่ 1 ตัดสินใจว่าเราจะต้องทำงานใดให้เสร็จ โดยเรียงจากลำดับความสำคัญ ข้อที่ 2 จดสิ่งนั้นลงบนกระดาษ 5 ข้อ ข้อที่ 3 จัดสรรเวลา 5 นาทีลงในตารางเวลา และเริ่มทำงานที่ง่ายก่อน ข้อที่ 4 ถ้าคุณรู้สึกว่ามีแรงจูงใจ ให้ขยายเวลาเพิ่มเป็น 10 นาที และหางานเล็กๆ ที่สามารถทำเสร็จได้ภายใน 5 นาทีทำต่อไป เพราะงานเล็กๆเหล่านี้เปรียบเสมือนชัยชนะเล็กๆของคุณ ที่จะช่วยเพิ่มกำลังใจและช่วยกระตุ้นให้คุณเริ่มลงมือทำนั่นเองครับ กลยุทธ์ที่ 7 คือการนึกภาพการทำเรื่องยากๆก่อนที่จะทำจริงๆ โดยในหัวข้อนี้จะเป็นการบอกศิลปะแห่งการนึกภาพอย่างสร้างสรรค์ เป็นการทำสมาธิรูปแบบหนึ่ง คือการสร้างภาพในใจ โดยให้คุณนึกภาพว่าคุณกำลังทำงานหนึ่งอยู่ในตอนนี้ เปรียบเสมือนการหลอกสมองให้เชื่อว่าคุณกำลังทำงานนั้นอยู่จริงๆ การฝึกฝนรูปแบบนี้ได้รับการยืนยันแล้วว่าใช้ได้ผลจริง โดยที่นักกีฬาโอลิมปิกจะต้องฝึกทั้งในสนามและนอกสนาม โดยการฝึกนอกสนามนั้น จะเป็นการฝึกผ่านการจินตนาการนึกภาพเช่นกัน การนึกภาพจะช่วยให้คุณทำงานสำเร็จได้ง่ายดายขึ้น แต่คุณจำเป็นจะต้องทำให้ภาพนั้นละเอียดในทุกขั้นตอน ยิ่งละเอียดมากก็จะยิ่งดีกับตัวคุณครับ การนึกภาพเช่นนี้ จะช่วยให้คุณรู้ข้อผิดพลาดก่อนที่มันจะเกิดขึ้นจริงได้ระหว่างการฝึกซ้อมในใจ ซึ่งถ้าคุณอยู่ในสถานการณ์จริงแล้ว คุณก็อาจจะทำผิดพลาดไปแล้วก็ได้ ที่เราสามารถจินตนาการและฝึกซ้อมในใจได้นั้น เพราะว่าสมองของเราแยกสิ่งที่เกิดขึ้นจริงกับสิ่งที่เกิดขึ้นในจินตนาการไม่ออก การฝึกจินตนาการนึกภาพในใจนี้จะเป็นการกระตุ้นจิตใต้สำนึก ซึ่งมีพลังมหาศาล ให้จิตใต้สำนึกนั้นตื่นขึ้นมาทำงานให้คุณหนักขึ้น เพื่อสรรหาทางออกหรือเพื่อทำให้ตัวคุณสัมผัสกับแรงจูงใจที่มากกว่าเดิม และมีกำลังใจในการทำเรื่องยากๆ ซึ่งโดยปกตินั้นคุณอาจจะหลีกเลี่ยงไปแล้วก็ได้ โดยกลยุทธ์นี้จะมีทริคอยู่ก็คือ ให้คุณนึกภาพเหมือนว่าคุณกำลังดูภาพยนตร์อยู่ โดยในภาพยนตร์เรื่องนั้น จะเป็นตัวคุณเองที่กำลังทำงานที่คุณยังไม่ได้ทำให้เสร็จลุล่วง ซึ่งในภาพยนตร์เรื่องนี้มีตัวคุณเองเป็นผู้กำกับนั่นเองครับ กลยุทธ์ที่ 8 ให้ความสำคัญกับงานอันดับหนึ่งของแต่ละวัน ในบทนี้จะแนะนำให้คุณจัดตารางเวลาให้กับงานที่สำคัญที่สุดก่อน ให้คุณเลือกรายการที่คุณคิดว่าสำคัญที่สุดจากในลิสต์ออกมา งานนี้จะเป็นงานเดียวที่คุณต้องทำ จดจ่อและทุ่มเทสมาธิให้กับมัน เมื่อคุณให้ความสำคัญกับงานแค่งานเดียว คุณก็จะบอกปัดกับงานที่เหลือทั้งหมด แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมีงานที่ต้องทำมากกว่าหนึ่งงาน นั่นหมายความว่างานทั้งหมดนั้นกำลังแบ่งแยกความสนใจไปจากคุณ เทคนิคของข้อนี้ก็คือ ให้คุณเริ่มวันด้วยการทำงานที่จดเอาไว้ ซึ่งเป็นงานที่สำคัญที่สุดของวันนั้น และตัดสินใจจะไม่ทำอย่างอื่นเลย ถ้างานอื่นๆมันรบกวนใจมากนัก ขวางหูขวางตาของคุณอยู่ ก็ให้คุณเก็บงานพวกนั้นออกไปก่อนครับ เพื่อที่คุณจะได้มีสมาธิทำงานที่สำคัญที่สุดให้เสร็จได้อย่างรวดเร็ว จำไว้นะครับว่าจะต้องมีสมาธิและอย่าวอกแวก เพราะถ้าคุณเสียสมาธิไปแม้เพียงระยะสั้น การที่คุณจะต้องรวบรวมสมาธิให้กลับมาใหม่นั้น มันจะต้องใช้เวลาที่นานมาก และข้อที่ 9 ซึ่งเป็นข้อสุดท้ายก็คือ การแสดงความรับผิดชอบในการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของคุณ คุณจะต้องรับผิดชอบต่อการเปลี่ยนแปลงและการกระทำของคุณให้เหมือนกับว่าคุณนั้นเป็นกัปตันเรือแห่งชีวิตของคุณเอง ให้คุณเลิกโทษทุกสิ่งทุกอย่าง แต่แสดงความรับผิดชอบออกมา เมื่อมีเหตุการณ์ที่ไม่เป็นไปตามที่คุณคาดหวังเอาไว้ คุณจะต้องรู้ว่าคุณไม่อาจหยุดยั้งเหตุการณ์ภายนอกได้ สิ่งที่คุณทำได้ก็คือ คุณเลือกได้ว่าคุณจะตอบสนองต่อเหตุการณ์นั้นอย่างไร และสิ่งสำคัญที่คุณจะบอกเลิก นิสัยผัดวันประกันพรุ่งได้ก็คือ คุณจะต้องตัดสินใจอย่างแน่วแน่ เลิกหาข้ออ้างให้กับตัวเอง และเริ่มลงมือทำตามกลยุทธ์ที่ผมได้รวบรวมเอาไว้ให้กับคุณในคลิปนี้ครับ สำหรับใครที่ชอบเนื้อหาที่มีสาระแบบนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำช่องด้วยนะครับ ผมขอขอบคุณทุกคนที่รับฟังกันจนจบ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
Smart Life by 9แหมบ